สวัสดีครับเราจะมาปล่อยว่าว อีกลำนะครับผมตามเดินเดินฝั่งนี้นะนี่เดินฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้ นี่ขึ้นฝั่งนี้ฝั่งนี้ตัวนั้นมันจะมีกอไผ่ที่มันเหนียวเหนียวอ่ะ ตรงนี้ก็ได้ เอ๊ะดูหางอ่ะไม่ติดล็อก เตะตอนว่าวขึ้นก็ส่องตามว่าวเด้อไฟฉายเองอ่ะ โอเคตามพอแล้ว ตามพอแล้วตอนนั้นก็ขึ้นแล้ว เจ๊เคยดูหาง โอเคครับนี่เตรียมจะปล่อยว่าวแล้วนะครับ เอาย่างเอาย่างพี่จะบอกไปเลย
พร้อมยัง
เอาเลยเอาเลยโก้วิ่งเลย ขึ้นไปแล้วครับขึ้นไปแล้วครับ ลมเบาดีอะ
เหมาะเนาะพี่เนาะ
เหมาะเลย
เหมาะเลย
โอ้ใครไม่มาเสียดายนะครับผม ลมดีมาก ขึ้นไปแล้วนะครับสองลำติดกันนะครับ ตัวนี้วัดตัวบนก็ได้เนาะตัวนี้เนาะ มัดไปมุมนั่นดีกว่าเนาะ นะครับ ไอตัวนี้มันขึ้นนิ่งไอตัวนี้ขึ้นนิ่งมัดมันมุมที่เดิมอ่ะ
ตรงไหนก็ได้พี่ ตรงไหนก็ได้ครับ เอออย่าเพิ่งไป ดูแนวลำนั้นไปด้วย
ไม่กระโดดหรอก เห็นครับขึ้นไปแล้วนะครับนี่ สวยงามตามท้องเรื่องครับผมพี่น้องชาวว่าว สวยงามครับผม โก้ นู่นไปมัดมุมเลย มุมนู่นน่ะมุมตรงทางเลี้ยวเข้านู่นน่ะ
มุมติดถนนนั่นนะพี่
มุมติดถนนน่ะ ตอนนี้มันขึ้นนิ่งอยู่ มันไว้ข้างบนเป็นไรหรอก
เองไม่รอดหรอก เองไปซ่าหมดเลยไง
เอาไม่เปลี่ยนก่อน
ที่เกียจเปลี่ยนมันมืดมาอะไรด้วย
ดี
เหมาะเลย
นี่ครับอย่างนั้น
ไหน
ไม่เอาไปถึงเช้าเชือกกับพี่กับนี่ดิ
อันนี้นะสิ ขึ้นไปแล้วครับประมาณครับ
ไปเลยไม่โดนหรอก
โดนไหมโดนแล้ว
ไม่โดนหรอกไปเลยมันอยู่คนละลายอยู่ อันนี้ตัวบนเลยตัวนี้มันขึ้นนิ่งมัดไว้ตรงนู้นน่ะมุมต้นไม้นู่น ส่องไม่เห็นไฟนะ เห็นแต่ไฟกระพริบนะครับผม พี่น้องชาวว่าว โอเคนะครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ